สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ รวมถึงนานานักตกปลากันด้วยครับผม หลังสงกรานต์ครับ ก็ มาตกปลาแบบจริงจังกันเลยนะครับผมวันนี้ ก็วันนี้วันที่ สิบแปด เมษายนแล้วครับผม ก็ห่างหายไปนานนะครับ ก็เมื่อวานนี้ก็มาครับ เอาเหยื่อเก๋ามาตก ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ แต่ก็มีช็อตให้ได้ดูเป็นหนึ่งช็อตนะครับผม ก็ ปั่น เหยื่อ ไฮเกรดนะครับผม ติดกับ ดวงเบ็ดสองดวงนะครับ แล้วก็เหยื่อนี่มันเหม็นเปรี้ยวไปแล้วก็ตีไป ตอนแรกเอาเหยื่อกับเม็ดโฟมเนี่ยมันไม่กินนะครับผม พอปั้นเม็ดใสนี่ แบบตกลิ้วนะครับ ก็โดนยี่สกเป็นหนึ่งตัวครับ ตัวประมาณโลครึ่งครับ ก็วันนี้ก็ ไปซื้อเหยื่อมาปั้นมาทำแล้วครับผมวันนี้ ก็มีส่วนผสมก็คือมีลำมี ไฮเกรดนะครับไผ่เคี่ยวมะขวิด ขนมปังแล้วก็ แยมโลนะครับผม ก็คือไม่ได้ ถ่ายสูตรให้ได้ดูนะครับ วันนี้ก็ ส่วนผสมก็ประมาณนี้ครับนี่ ก็ปั้นมาแบบเนียนๆเลยครับผม ก็ สมน้ำที่หมายนะครับ วันนี้ ยังไงมารอลุ้นกันนะครับ ว่าวันนี้จะมีผลงานหรือไม่ก็ตอนนี้จะห้าโมงละ ลมแรงครับผมมาจากทางทิศใต้นู่น เข้ามายุดที่หมายบึงหมายดีหมายเดิมนะครับผม ไป เดี๋ยว เริ่มลงมือตกกันเลยครับผม ไปครับลุยยังไงแล้วฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ตะปองกันด้วยนะครับผมไป ก็วันนี้เตรียมมาทั้งหมดสามชุดนะครับท่านผู้ชม คันเก้าฟุตทั้งนั้นเลยครับไป ลุยครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ สามชุดของเราก็ลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวมารอลุ้นผลงานกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไง มีเวลาก็จะนั่งตกชิงลิ้วตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไงขออนุญาตไปเตรียมอุปกรณ์ตกชิงลิ้วก่อนนะครับผม ก็หน้าดินเดี๋ยวรอลุ้นกันครับว่าจะมีปลาใหญ่โดนหรือไม่ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กลางครับมีอาการละ ตกไปหนึ่งทีน่าจะเป็นปลาเล็กนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ห้าโมงห้านาทีนะครับตะปองก็เตรียมอุปกรณ์ชิงหลิวนะครับ นั่งล่างนะครับผมฝั่งโน้นก็มี โยมโฮสมานะครับนั่งอยู่มุม ก็ มาก่อนตะปอง มาตั้งแต่ตอนบ่ายแล้วครับ ตะปองมาตอนเย็นครับผม อ่ะเดี๋ยวไงเดี๋ยวลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะครับ ไปเดี๋ยวขอนั่งหลิวก่อนเลยครับ ช่วงรอนะครับผม อันนี้ย้อนวะ อ่ะริมนี้ย้อนสายอีกแล้วนะครับผม ไม่ลากออก หลิวก็ยังกำลังเข้ากินเลยนะครับท่านผู้ชม เริ่มมีตัวเข้าชิงหลิวเราแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ตัวครับยังไม่ได้วัดครับ อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นกันไปครับผม มาแล้วโอ้ตะเพียนเล็ก <laughs> มาแล้วครับผมแต้มแรกตะเพียนเล็กครับ โอ้ชิงหลิวกินทอนไปยุดลายไม้นะครับ เดี๋ยวไงมาลุ้นชิงหลิวก่อนนะครับท่านผู้ชม หน้าดินนี่เดี๋ยวอีกแป๊บนึงจะเปลี่ยนเหยื่อครับ โอ้โหหายจวดครับ ไม่โดนครับผม ชิงหลิวนี่ก็เข้ากินเรื่อยๆนะครับ ก็น่าจะเป็นปลาเล็กนะครับ ขอเดียวนะครับวันนี้ นะ นะถอน ไม่โดนครับ ถอนก็ไม่โดน จวดก็ไม่โดน ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห ถอนทุ่นนะครับ ไปแล้ว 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 ถอน โอ้โห ไม่โดนว่ะ ถอนอีกแล้ว อะไรวะเนาะ ค่อยลงนะ พอลงไปสุดปุ๊บมันจะเด้งขึ้นเลยนะครับ นั่นไง เรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ห้าโมงสี่สิบกว่านาทีแล้วครับ ก็เพิ่งได้ปลาจากชิงหลิว ตัวเดียวนะครับ แล้วก็นาดิน ยังไม่ได้ ตัวเลยนะครับ เพิ่งเปลี่ยนเป็นครั้งที่สองครับ เดี๋ยวชุดที่สองเพิ่งลงน้ำเสร็จครับผม อ่ะ รอลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ จะมีตัวมีแต้มหรือไม่ ฮะ ตกหลิวต่อครับ ปลาเล็กก็กลัวนะครับหลิว ไป อืม <laughs> โห ลากทุนนี่เลยวะ เพียนครับผมแต้มที่สอง โอ้ยหลุด หายจวด อืมอะไรแล้วเนี่ยผมหมอ <laughs> กินแปลกๆตั้งนานนี่หมอหมอ ปากมันเล็กกับวัดไม่โดน อืม <laughs> ไม่ติดเหรอ อันนี้เหรอ กระตุกเบาๆกระตุกเบาๆรัวปลาอะไรนะครับคุณผู้ชม เอาละ เออไม่โดนนะ <laughs> เหมือนอยู่เหรอ ไม่อยู่อ่ะ ลากสายออกเลยนะครับเมื่อกี้ วัดไม่ติดครับ พลาดอีกแล้วหน้าดินยังไม่ได้ตัวเลย กินพร้อมกันนะครับนี่อัน ริมนี้ก็อันกลางครับผมไม่รู้อันไหนจะอยู่ ไม่มีอันไหนกระตุกสู้สักอันเลย ยังครับผม <laughs> โอ้กินแบบทิ้งสายลงมานะครับสองหลังคู่กันเลยครับตะกี้นี่ ตัวก่อหาตัวแล้วไม่เจอนะครับนี่ อันโน้นนะ ตุกทิ้งสายอีกแล้วกระตุกทิ้งสายอีกแล้ว ไม่รู้อยู่ไม่อยู่ อุ้ยเหมือนจะอยู่นะครับนี่ <laughs> ตัวแรก แต้มแรกของหน้าดินนะครับเป็นตะเพียนครับผม ปลาใหญ่ไม่เข้าเลยนะครับ นั่งตกหลิว น่าจะมีเวลาอีกสัก สิบยี่สิบนาทีนะครับก่อนมืด ลุ้นไปเรื่อยๆครับหน้าดิน อ่า ไม่ติดอ่ะมันถอนมันไม่ติดอ่ะเหรอ อือฮึ วัดวิทย์วัดอะไรไม่ติดสักทีวัดถอนก็ไม่ติดจวดก็ไม่ติด อือ อืออะไรแล้วนี่ <laughs> โอ้ ตะเพียนวะไซส์ดี กินเบาใช่ไหม อื้อหือ เต็มปาก <laughs> โอ้โห ตัวใหญ่ อื้อหือ <laughs> กำลังเข้าฝูงวะ <laughs> กินอาการเดียวกันเลย หมายแต้มครับติดๆเลย ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งนะครับผมเดี๋ยวขอเวลาอีกสัก สิบนาทีนะครับผม ก่อนจะมืด โดนอ่ะ โดนแล้วนี่ไงกำมังวะ ก็จะโดนแต่ละตัวนะครับ โอ้โห โดน กำมังอีกแล้ว <laughs> โห กินยกขึ้นยกลงเบาๆนะครับนี่ อ่ะโอเคครับผม ก็ เดี๋ยวตะปองก็ขอสรุปผลงานเลยนะครับสำหรับการตกปลาในวันนี้นะครับผม ก็ตกหน้าดินกับการตกชิงหลิวนะครับ ถ้าไม่ได้ชิงหลิวนี่รับแน่นอนครับผม หน้าดินก็มีมากินอยู่ไม่กี่ทีนะครับ ก็ได้ไป แต้มหรือสองแต้มนี่แหละน่าจะแต้มเดียวใช่ไหม ก็ วันนี้ไม่มีปลายี่สกเข้านะครับผมหน้าดิน ก็หลิวนั่นก็น่าจะเป็นปลาเล็กเข้าเยอะนะครับผม ก็วัดไม่ค่อยติดไม่ค่อยโดนนะครับ ทั้งถอนทั้ง จวัดไปก็ยังไม่วัดไม่โดนนะครับก็ผลงานก็ พอได้อยู่ครับผม <laughs> ช่วงเย็นๆชั่วโมงก็กว่า สองชั่วโมงแล้วอะโดยประมาณนะครับนี่ พอได้กับข้าวอยู่ครับผม ยังไงแล้วก็ ขอฝากเป็นกำลังใจนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตะปองกันด้วยครับสำหรับ เย็นวันนี้นะครับขอตัวลากันก่อนครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้านะครับไปครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย